สวัสดีครับ กลุ่มสอนเปิดเซิร์ฟ WarZ วันนี้ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับ การทำ กดเข้า launcher แล้วเด้งเข้ากลุ่มนะครับ เนื่องจากมีปัญหากันเยอะ เพราะว่าโดนลิขสิทธิ์ลบกลุ่มนะครับ จะได้แบบลดปัญหาเด็กหากลุ่มไม่เจอนะครับ ก็ประมาณไหนก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู ก็กดใส่ ID pass ปุ๊บกดเข้าปุ๊บมันก็จะเด้งเข้ากลุ่ม อันนี้ผมตั้งมา กลุ่มสอนเปิดเซิร์ฟนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ กดปุ๊บก็ประมาณว่าล็อกอินปุ๊บก็เด้งเข้าเลย อย่างนี้เด็กมันจะได้หากลุ่มเจอนะครับ จะได้ลดปัญหานะครับ แล้วก็จะมาสอนเปลี่ยนลิงก์พวก Help พวก by GC หรือ Account ตรงที่เป็น Launcher ธรรมดาเนาะธรรมดาLauncher ธรรมดา ที่มีคำว่า Account มี MyCom มีอะไรเนี่ย Facebook YouTube Tweet นะครับ อันนั้นน่ะ โอเค ผมปิดไปก่อน โอเค ก็เข้าไปที่ซอสของคุณนะครับ คุณจะเอา วันไหนก็เข้าไปนะครับ โอเค ผมก็เอาไว้ที่ตรงไดดีนะครับ บางคนก็อาจจะอยู่ไดซีนะครับ บางคนก็อยู่ไดดีก็แล้วแต่นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เข้าไปซอสแล้วก็ไปที่ซอสอีกนะครับ แล้วก็ไปที่ถ้าเป็น V2 มันก็จะไม่มีตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น V2 ก็จะอยู่ข้างในนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เข้าไปทำข้างในก็ได้ ข้างนอกก็ได้นะครับ เข้าไปทำข้างในดีกว่าเผื่อบางคนงงนะครับ ก็หาตัวนี้นะครับเนี่ยสังเกตดีๆมันจะเป็น รูปขาวๆไม่เหมือนเพื่อนหรอก โอเคเราเป็นคลิกเข้าไปเลย ก็จะมา โค้ดเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ล่าง YouTube เหมือนเดิมนะครับ ก็ edit ดูโค้ด มานะครับ ก็จะมาสอนเปลี่ยนลิงก์ ทำลิงก์นะครับ ทำลิงก์ให้มันเด้งเข้ากลุ่มก่อน ก็กดตรงนี้นะครับ Search นะครับ หรือกด Ctrl F ก็ได้เหมือนกันนะครับ Ctrl F ก็ได้แต่แนะนำตัวนี้ดีกว่า หาเยอะดีโอเค พอเจอลิงก์ครับ กดที่ดับเบิลคลิกที่ลิงก์เลย นี่มันจะเด้งไปลิงก์นะครับ ก็ มันจะมีอะไรหลายอย่างอยู่ให้เปลี่ยนนะครับ แบบชื่อต่างๆที่คุณอยากจะเปลี่ยน จะมีแบบแบนเวลาปุ๊บคุณจะให้มันเด้ง message ขึ้นว่าอะไร login fail login อะไรก็ตรงนี้นะครับ หรือนี่ตรงนี้ก็แบนถูกแบน ID ถาวรและก็แล้วแต่นะครับ บางคนอยากใส่อะไรก็ใส่นะครับ ก็ตรงนี้เหมือนกันนะครับ โอเคตรงนี้ เพราะ มันก็น่าจะมีของเซิร์ฟทั่วไปก็น่าจะมีปกติมันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่แบบนี้ มันจะไม่มีแบบนี้นี่แบบนี้จะไม่มีนะครับ มันจะปกติมันจะมีแบบนี้ แล้วก็ เราก็เอาคำเนี้ย เนี่ยประโยคเนี้ยมาเพิ่มตรงนี้ นี่แค่นี้เองนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลบของเก่ามาทิ้ง แล้วก็ลบของเก่ามันทิ้งไป อันนี้ของเก่า อันนี้ของเก่า นี่ให้มันเหลือแค่นี้นะครับ ให้มันประมาณนี้นะครับ ส่วนลิงก์ก็ใส่ตรงดู เครื่องหมายปิดเปิดด้วยนะครับ ฟันหนูนะครับ ใส่ให้ไปตรงกลางนะครับ คุณอยากให้มันเด้งไปเฟซแอดมินอยากให้มันเด้งไปที่กลุ่ม อยากให้มันเด้งไปเว็บหนังโป๊ก็แล้วแต่คุณนะครับ แล้วแต่นะ ก็เปลี่ยนเอานะครับ ก็เพิ่มก็ประมาณว่าเพิ่มประโยคนี้เข้าไปตรงกลางนั่นเองนะครับ พอเพิ่มแล้วก็ มาตรงเปลี่ยน Facebook นะครับ อันนี้มาเปลี่ยนตรงกลุ่มว่า มันเด้งไป กดตรงคำว่า help มันไปไหนไปไหนหาคำนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ไอ้ตะกี้เนี่ยผมไม่ได้มาให้มันตั้งไปไหน นะครับ ผมไม่ให้มันแบบกดปุ๊บก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ใส่เป็นประโยคหรือคำพูดอะไรก็ได้นะครับ ไปมันก็จะไม่เด้งไปไหน ผมจะไปใส่ให้มันเด้ง เดี๋ยวเอาลิงก์กลุ่มเอาลิงก์อะไรไปใส่ ลิงก์กลุ่มไปใส่ โอเค เอาลิงก์มาใส่ตรงนี้นะครับ ดูเครื่องหมายปิดเปิดฟันหนูด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้ ก็ใส่ตรงนี้ก็ my account จะให้มันเด้งไป เฟซแอดมินก็ได้นะครับ ตรงนี้ help ก็ให้เป็นเด้งไปเฟซแอดมินก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ หรือเด้งไปเพจอะไรก็แล้วแต่ อันนี้ by GC ก็เอาเด้งไป เว็บเติมเงินก็แล้วกัน อันนี้ก็เป็น YouTube นะครับ ก็แล้วแต่จะใส่ลิงก์ไปนะครับ อันนี้ผมจะใส่เป็นลิงก์กลุ่ม สอนเปิดทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟทดสอบผมเฉยๆ อันนี้ก็เป็น Facebook นะครับ ทวีตนะครับ ประมาณนี้ พอเสร็จ เราทำไงต่อ พอเสร็จก็ build สิครับ เราก็ต้องมาเปลี่ยนเวอร์ชัน build ด้วยนะครับ ให้ดูเต็มๆ ตรงนี้นะครับ rs update config นะครับ โอเค พอมาหน้าตรงนี้นะครับ <coughs> ตอนนี้มันเป็นเวอร์ชัน1.0.0.0 อยู่ ถ้าเรา build ตัวเดิมไปนะครับ สมมุติว่าเราเคย build ไปแล้วอย่างเงี้ย เรา build ตัวเดิมไปเซิร์ฟมันจะไม่อัปเดตนะครับ มันก็ประมาณว่า launcher มันจะไม่อัปเดตตัวเองนะครับ ให้คุณเปลี่ยน launcher เป็น 1.0 1.0.1 ด้วยนะครับ มันจะได้ อัปเดต launcher เองนะครับ พอเสร็จก็กด build แล้วก็ rebuild ไปเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มัน build เร็วอยู่แล้ว ไม่เสียเวลาอะไรนะครับ ดูก่อน ถ้าเป็นเหลืองๆอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ไม่มีอะไร มันแค่แจ้งเตือนเฉยๆ อ่ะโอเค ผ่านนะครับ ถ้า build ขึ้นแบบนี้ ไม่มี error สักตัวก็แสดงว่าผ่านแล้วก็ไปวางทับ ไฟล์เลย ไปวางทับตัว launcher เดิมนะครับ ก็จะได้ลดปัญหาเกี่ยวกับเด็ก หากลุ่มไม่เจอนะครับ โอเค ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ครับ ขอบคุณครับ ใครมีปัญหาอะไรก็สอบถามที่เฟซผมเหมือนเดิมนะครับ คุยได้นะครับ